กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับร้านมรดกพระเครื่องอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วไทย อี พี ที่ สี่ร้อยห้า นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ติดต่อไลน์หรือเบอร์โทรได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เรามาเริ่มรายการแรกนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมเปิดราคาแบ่งปันนะครับ สนใจรายการไหนนะครับ ติดต่อทางร้านมาได้เลยนะครับ หรือโทรมาหาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งนะครับ รายการแรกนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้ครับ พระเนื้อเก่าสวยมากเลยครับพี่ๆครับนี่ พระเนื้อเก่าสวยมากเลยครับพี่ครับดูครับนี่ นะครับ เม็ดมวลสารเยอะเลยครับพี่นะ เม็ดมวลสารเยอะเลยครับพี่ดูครับ นี่ เม็ดมวลสารนี่เต็มเลยครับพี่ ดูครับ เก่าๆสวยๆเลยครับพี่ดูครับนี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่สมเด็จวัดระฆังนะครับ มวลสารเต็มเลยครับด้านข้างนะครับ นี่แบบนี้เลยครับนี่สวยๆนะครับ นี่ครับดูครับโอ้โหสวยๆเลยครับ ดูครับเม็ดมวลสารนี่ครับ นี่ครับ เก่าๆเลยครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ นี่ ดูนะครับ สวยๆเก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับ ผมเปิดอยู่ที่ แปดร้อยบาทนะครับ ผมเปิดอยู่แปดร้อยบาทนะครับ นี่ครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อมาหมายเลขสองนะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ เจ ดี นะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ เจ ดี นะครับ วัดระฆังนะครับ นี่ครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ เจ ดี วัดระฆังนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ ดูครับ ดูเนื้อหาเก่าๆเลยครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่าๆเลยครับเนี่ย นี่นะครับ สมเด็จพิมพ์ เจ ดี วัดระฆังนะครับ องค์นี้ครับ สวยเลยครับ องค์นี้ครับพี่ นี่ครับ มวลสารด้านข้างครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เนื้อหนึกแกร่งเลยนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับ นี่ครับ หมายเลขสองนะครับ องค์นี้เอาแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสามเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ หมายเลขสามนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับนี่ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับองค์นี้ครับ เกรดเอียงเล็กน้อยครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เม็ดแร่มวลสารเต็มเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ หมายเลขสามนะครับ เอาแปดร้อยนะครับ ต่อมาหมายเลขสี่นะครับ เป็นวัดเกตชัยโยเจ็ดชั้นนิยมนะครับ เนื้อสวยงามมากเลยครับ นี่ครับ เนื้อสวยงามมากเลยครับ เนื้อจัดจ้านเลยครับ มีคราบน้ำมันตังอิ้วขึ้นเต็มเลยนะครับ นี่ครับ เม็ดมวลสารเห็นชัดเจนเลยครับ อกเนี่ยเหมือนลากฟันเลยนะครับ นี่ครับ สวยชัดเจนเลยครับ งดงามมากเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับ เอาแปดร้อยบาทนะครับ เบอร์สี่นะครับ ต่อมาหมายเลขห้านะครับ นี่ เป็นสมเอ่อเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวด นี่ครับ ออกวัดเมืองนะครับ องค์นี้ นี่ครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดนะครับ วัดเมืองพิมพ์เล็กนะครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดนะครับ ออกปี ศูนย์สามนะครับ ศูนย์สามนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ เม็ดแร่เต็มเลยครับเนี่ย นี่ครับ เม็ดแร่เต็มเลยนะครับ เป็นเม็ดแร่มวลสารรุ่น เก้าเจ็ด เลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยครับ องค์นี้นะครับ บูชาห้าร้อยนะครับ องค์นี้บูชาห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาองค์ที่หกนะครับ องค์ที่หกนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้านะครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้านะครับ มีคราบเบ้าดินไทยนะครับ หล่อดินไทยสวยๆเก่าๆงดงามมากเลยครับ เนื้อหาเก่าสวยเลยครับ องค์นี้ครับ โขนเรือด้วยครับนะ โอ้โห สวยงามมากเลยครับ นี่ครับเนื้อเก่าสวยเลยครับ มีดินไทยด้วยครับ นี่ครับองค์นี้ครับนี่รอยช่อสวยงามครับเก่าเดิมๆเลยครับ นี่ครับองค์นี้นะครับ บูชาแปดร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ ต่อมาหมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดบล็อกวงเดือนนะครับ ดูที่ใต้ขาเหนือบัวเนี่ยนะครับมีเส้นโค้งวงเดือนนะครับ เป็นเนื้อ ทองแดงลมดำนะครับนี่ ปีศูนย์ห้านะครับปีศูนย์ห้านะครับ โอ้โหองค์นี้ปั๊มซ้อนด้วยครับนี่ปั๊มซ้อนบล็อกนิยมนะครับนี่ เสาอากาศนะครับบล็อกนิยมเสาอากาศนะครับ นี่ โอ้โหสวยเลยครับองค์นี้ครับสวยเลยครับ งดงามมากเลยครับองค์นี้ครับพี่คมชัดแจ่มเลยครับ โอ้โหสวยมากเลยครับพี่องค์นี้ครับ องค์นี้บูชาแบ่งปันแปดร้อยนะครับ นะครับเก่าๆบ้านๆเลยนะครับต่อมาเบอร์แปดนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดเลยนะครับองค์นี้ คราบขี้ยุงขึ้นเต็มองค์พระเลยครับ เนื้อว่านนะครับปีเก้าเจ็ดนะครับ เป็นรุ่นแรกของการจัดสร้างวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดเลยนะครับ เป็นพิมพ์ไหลจุดหูขีดนะครับเป็นพิมพ์กรรมการไหลจุดหูขีดนะครับ ปีเก้าเจ็ดเนื้อว่านเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับนี่ นี่ครับสวยมากเลยครับนี่พวกเม็ดลงเม็ดแร่นี่ครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ คราบขี้ยุงเต็มเลยครับ องค์นี้บูชาแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาหมายเลขเก้านะครับ <coughs> หมายเลขเก้านะครับองค์นี้นะครับ เป็นพระปิดตานะครับองค์นี้เขาเรียกว่าพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับ โอ้โหสุดยอดวัตถุมงคลแห่งยุคเลยนะครับนะวัตถุมงคลแห่งยุคเลยครับ พระปิดตาเนื้อแร่บางไผ่ครับพี่นะครับเขาเรียกว่าพระปิดตาที่เป็นสุดยอดเลยนะครับพี่ๆครับนี่ปิดตาแร่บางไผ่ครับพี่ เนื้อออกสีเงินเงินเป็นเกล็ดๆแบบนี้นะครับมีเสี้ยนแบบนี้นะครับนะ นี่ครับสวยงามชัดเจนเลยนะครับนะองค์นี้แบ่งปันให้ แปดร้อยบาทนะครับนะแบ่งปันกันนะครับนะ ต่อมาเบอร์ที่สิบนะครับองค์นี้ก็เป็นวัตถุมงคล ที่ดีของจังหวัดนนทบุรีที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับพี่พี เอฟ ซี องค์นี้เขาเรียกว่าครับพระปิดตานะครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ นี่นะครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเนื้อผง นะครับเนื้อผงพุทธคุณเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ เป็นผงพุทธคุณเลยนะครับ องค์นี้ครับนี่สวยงดงามเลยนะครับพี่ นะครับ พิเศษองค์นี้นะครับ มีตะกรุดอยู่ด้านท้ายนะครับ เนี่ยอยู่ด้านท้ายเนี่ยครับ มีตะกรุดอยู่นะครับ องค์นี้ครับ สวยงามมากเลยครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ องค์นี้ยังไม่ได้จุ่มรักนะครับพี่นะ เป็นเนื้อที่ไม่จุ่มรักนะครับ สวยมากครับ นี่สวยมากครับพี่นะครับ ของดีเมืองนนท์เลยนะครับ องค์นี้ นะครับ เอาแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับ นี่เป็นของดีวัดท่าลาดเลยนะครับพี่ นี่เป็นพระปิดตานะครับ แห่งยุคเลยนะครับพี่นะเขาเรียกว่าพระปิดตา หลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะครับ พิมพ์ ไม้ค้ำเกวียนนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ไม้ค้ำเกวียนนะครับ หลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะครับพี่นะครับโอ้โหสุดยอดพระปิดตาเลยนะครับ เนื้อผงจุ่มรักนะครับพี่นะ เนื้อผงคุกรักนะครับ หลวงปู่จีนนะครับพี่นะ หลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะครับ พิมพ์ไม้ค้ำเกวียนนะครับ พี่ องค์นี้นะครับ เอาแบ่งปันเลยนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ นี่เป็นพระปิดตาแห่ง ชัยนาทเลยนะครับ พี่นะ พระปิดตาแห่งจังหวัดชัยนาทเลยครับ เป็นพระปิดตาเขาเรียกว่าปิดตา หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ เนื้อผงคุกรักครับพี่องค์นี้ โอ้โหนี่ก็เป็นพระปิดตา ของภาคกลางเลยครับพี่นะ ของดีชัยนาทนะพี่นะ ของดีชัยนาทเลยครับเนี่ย นี่ครับ องค์นี้ครับพี่ท่านใดได้ไปนะพี่นะโอ้โหจะเป็นสิริมงคลแก่ท่านมากเลยนะครับ องค์นี้ ของดีทีเด็ดที่ผมนำมาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี เลยครับเนี่ย นะครับ ขนาดเล็กนะครับ องค์นี้เป็นขนาดเล็กนะ สวยมากครับ ดูง่ายเก่าถึงยุคเลยครับ แบ่งปันกันแปดร้อยนะครับพี่ ต่อมาครับพี่เบอร์ที่สิบสามครับ นี่เป็นปิดตามของดีเมืองนนท์อีกหนึ่งองค์เลยนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อผงจุ่มรักนะครับพี่ นี่ครับ นี่แบบนี้เขาเรียกว่าปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่นะครับ หรือฉายาท่านเขาเรียกหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะครับ นี่ครับ เป็นพระเกจิดังแห่งจังหวัดนนทบุรีนะครับพี่ นะครับพี่เนื้อผงจุ่มรักนะครับพี่นะ สวยเก่านะครับรักเก่าจี๊ดจ๊าดเลยครับ แบบนี้ครับพี่ โอ้โหแบบนี้นะพี่นะ สวยๆนี่นะครับ โอ้โห แบบนี้สวยๆนี่ แจ่มๆสวยๆเลยนะองค์นี้นะพี่นะแบ่งปันแปดร้อยบาทนะครับพี่นะครับ ต่อมานี่เป็นปิดตาของดีเมืองชนเลยนะพี่นะนี่ผมงัดทีเด็ดมาให้พี่ๆทั้งนั้นเลยนะวันนี้นะ นี่ ใครพลาดวันนี้ถือว่าโอ้โหเสียใจเลยนะพี่นะใครที่มี โอ้โห วันนี้นะพี่นะใครที่มี ทุนหน่อยนะพี่นะวันนี้เก็บได้เลยครับพี่ นี่เป็นปิดตาของดีเมืองชนเลยนะพี่นะ นี่ของดีเมืองชนนะครับแบบนี้ดูง่ายครับเนื้อผงกะลาครับแบบนี้ครับ ลงรักครับพี่นะเขาเรียกว่าปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัด เครือวันนะครับ นี่นะครับพี่โอ้โหแบบนี้ครับ สวยๆเก่าๆนี่นะครับ แจ่มๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะพี่นะนี่นะครับเอาไปแปดร้อยนะครับพี่ นะครับแบ่งปันพระบ้านกันเลยนะครับพี่นะสวยๆราคาบ้านๆเลยนะครับพี่ นะครับ ต่อมาครับ ย้อนกลับมาที่กรุงเทพครับพี่นี่เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดครับพี่ นี่เป็นพระปิดตาเนื้อสำริด นะครับพี่ของดีเมืองกรุงเลยนะครับพี่นะจับแล้วมือสั่นเลยนะพี่นะองค์นี้เขาเรียกว่า พระปิดตาเนื้อสำริดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่ นี่ ของดีวัดหนังฝั่งธนเลยนะพี่นะ นี่ ของดีวัดหนังครับพี่องค์นี้นะครับเนื้อสำริดครับพี่ โอ้โหหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่หลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ นี่ครับ สวยๆเนื้อเขียวๆแบบนี้เลยครับพี่นะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับพี่ ต่อมามาที่พิจิตรกันบ้างนะครับองค์นี้ครับ เป็นพระปิดตา หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับพี่ครับนี่ถือว่าเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ที่มี พุทธา อะไรนะเรียกว่า พุทธานุภาพนะครับเด่นทางด้านเรื่อง เมตตานะครับพี่เด่นทางด้านเรื่องเมตตาค้าขายนะครับพี่นี่ครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับพี่นี่ สุดยอดนะครับพี่นะครับนี่ครับ สวยมากครับพี่นะครับองค์นี้ครับพี่นะครับแบ่งปันแปดร้อยบาทนะครับพี่ นะครับต่อมาย้อนกลับมาที่กรุงเทพนะครับ นี่เป็นพระปิดตายันดวงเล็กนะครับ เป็นพระปิดตายันดวงเล็ก นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่หลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ปิดตายันดวงเล็กปีสองหนึ่งนะครับพี่ ปิดตายันดวงเล็กปีสองหนึ่งนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ครับพี่ สวยๆเดิมๆบ้านๆนะครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ สวยๆเลยครับพี่ครับ องค์นี้ครับแบ่งปันให้พี่ๆครับแปดร้อยบาทนะครับพี่ ต่อมาลงใต้ไปอีกครับพี่ อันนี้เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับพี่นะเขาเรียกว่าผงยานะพี่นะ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับพี่องค์นี้ลอยน้ำได้ครับพี่ครับ นะพี่นะมีผมเคยลองแล้วนะพี่นะแบบนี้เนื้อโซนแบบนี้ลอยน้ำได้ครับพี่ครับ ผมการันตีให้เลยพี่องค์นี้เขาเรียกว่าเป็นเนื้อผงยานะพี่นะผงว่านผงยารุ่นแรกหลวงพ่อแก้วนะครับ ลอยน้ำได้ครับพี่ครับองค์นี้ครับ เอาแปดร้อยบาทครับพี่ครับ ต่อมาครับพี่เบอร์ที่สิบเก้านะครับเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับพี่ หลวงพ่อเดิมวัด หนองโพนะครับพี่นะครับองค์นี้นะครับออกปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับ รุ่นเพดานโบสถ์นะครับพี่นะทันหลวงพ่อเดิมล้านเปอร์เซ็นต์นะครับพี่ ทันหลวงพ่อเดิมล้านเปอร์เซ็นต์นะครับพี่องค์นี้ครับ เป็นพิมพ์เพดานโบสถ์หน้าผากสี่เส้นนะครับพี่องค์นี้ชัดเจนครับพี่ครับ องค์นี้ชัดเจนเลยครับพี่ครับองค์นี้สวยๆเก่าๆรุ่นเพดานโบสถ์นะพี่นะ นะครับพี่รุ่นเพดานโบสถ์นะครับมีรอยจานชัดเจนเลยครับพี่ องค์นี้แบ่งปันพี่ๆนะครับองค์นี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ครับองค์นี้ครับ ต่อมานะครับพี่ องค์ต่อมาครับพี่เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่ครับ นี่ครับเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับพี่นี่ครับหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีจังหวัด สมุทรสงครามนะครับพี่สมุทรสงครามปีสี่ห้านะครับพี่ นะครับคนพื้นที่นะครับ เขาเรียกว่าเหรียญจำปีนะครับพี่นะ นะครับเขาเรียกว่าเหรียญจำปีวัดจุฬามณีนะครับพี่ นะครับคนพื้นที่เขาเรียกว่าเหรียญจำปีวัดจุฬามณีครับพี่เหรียญท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ เหรียญนี้แบ่งปันพี่ๆแปดร้อยบาทนะครับสวยมากครับพี่ นะครับสวยสุดๆเลยครับองค์นี้ครับ องค์ต่อมานะครับพี่ เป็นพระศิวลีเนื้อดินนะครับพี่ หลวงพ่อกวยนะครับพี่ครับหลวงพ่อกวยนะครับยุคต้นนะครับพี่ เป็นพิมพ์พระศิวลีหลวงพ่อกวยยุคต้นนะครับพี่ครับ องค์นี้นะครับเด่นทางด้านเรื่องเมตตามหานิยมค้าขายนะครับพี่ครับ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะครับคนรักคนเมตตานะครับพี่ นี่ครับพี่ครับ องค์นี้ครับพี่เป็นพระศิวลีครับพี่ครับ เด่นมากครับค้าขายโชคลาภครับพี่ครับพระศิวลีครับพี่ครับ อ่านะครับแบ่งปันแปดร้อยบาทนะครับพี่ครับ <coughs> องค์ต่อมานะครับพี่ครับล่องใต้ไปนู่นเลยครับนี่ วัดช้างให้เลยครับ องค์นี้ครับเป็นปีศูนย์แปดกระไหลทองเลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะครับพี่ครับ เป็นหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดกระไหลทองเลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะครับพี่ นี่ครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีศูนย์แปดนะครับพี่นะครับ นะโมโพธิสตโต นะครับ นี่ครับเป็นคาถาบูชาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับพี่ครับ เลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะครับพี่ครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมจากวัดเป็นเนื้อ กระไหลทองนะครับพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับพี่ นี่ครับแบ่งปันแปดร้อยบาทนะครับพี่ครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบสามครับองค์นี้ เป็นพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับพี่ นี่เป็นของดีแห่งเมืองชากังลาวเลยนะครับพี่ นะครับของดีแห่งเมืองชากังลาวเลยนะพี่นะของดีกำแพงเพชรเลยนะพี่นะ นี่ครับ นี่นะครับ สวยงามชัดเจนเลยครับพี่ครับนี่ อ่านี่ครับพี่ดูครับนี่รอยปาดกาบหมากครับแร่ว่านดอกมะขามครับพี่ นี่ครับแล้วก็มีลักยางไม้ครับเป็นของเก่าของดี ของคนโบราณโบราณที่จะทำมาเลยนะพี่นะสมเด็จโตท่านยังนำมวลสารขององค์พระซุ้มกอที่แตกหักเนี่ย ไปเป็นมวลสารอยู่ในองค์พระสมเด็จโตเลยนะครับพี่ นี่ครับเขาบอกว่ามีกูไว้ไม่จนครับพี่ครับในแผ่นจารึกนะครับพี่ นี่ครับพี่ครับสวยงามมากครับพี่องค์นี้ครับแบ่งปันไปแปดร้อยนะครับพี่พี่ครับ ต่อมาครับเป็นของดีหรือทีเด็ดอีกหนึ่งองค์ครับพี่ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับพิมพ์ขุดสะครับพี่ครับดูครับเนื้อผง โอ้โหสวยงามมากเลยครับพี่องค์นี้ครับนี่หลวงปู่เผือกครับ ขุดสะครับพี่ครับพิมพ์ขุดสะครับพี่เนื้อสวยแชมป์เลยนะพี่นะ องค์นี้ว่าด้วยสวยแชมป์เลยครับพุทธคุณล้นเหลือเลยนะครับพี่องค์นี้ สวยมากเลยครับพี่ นี่ ดูนะพี่นะเก่ากึกเลยครับพี่แบบนี้ครับ โอ้โหเนื้อนวลนวลเนียนเนียนหนึกหนึกเลยนะพี่นะ นะพี่นะองค์นี้ครับพี่เอาไปแปดร้อยบาทครับพี่ สวยๆเลยครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบห้าครับพี่ นี่ เป็นหลวงพ่อคูณนะครับพี่นะมาเที่ยวโคราชครับอย่าลืมแวะกราบหลวงพ่อคูณครับพี่ครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับพี่ นะครับฉายาปาริสุทโธนะพี่นะนี่ครับ หลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะพี่นะแห่งวัดบ้านไร่นะครับ จังหวัดนครราชสีมาครับมีรอยจานเก่าๆอยู่ที่บนเหรียญด้วยนะครับเนี่ย อ่านี่เป็นหลวงพ่อคูณนะพี่นะหลวงพ่อคูณครับพี่ ปีสิบเก้าครับพี่ปีสิบเก้าครับ รุ่นสร้างบารมีครับพี่ครับองค์นี้ครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับพี่ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญเสมาครับพี่ใครมาเที่ยวจังหวัดระยองนะครับอย่าลืมแวะกราบหลวงปู่ทิมนะพี่นะ วัดระหารไร่นะครับเป็นพระเกจิดังแห่ง จังหวัดระยองนะครับพี่นะเป็นพระ ที่ มีผู้คนศรัทธามากมายทั่วประเทศเลยนะครับพี่เหรียญหลวง ปู่ทิมนะครับพี่เหรียญนี้ เนื้อเดิมมากเลยครับผิว เนี่ยเดิมๆสวยๆนะครับพระเหรียญบ้านๆเลยครับได้เหรียญบ้านๆมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี เลยนะพี่นะ นี่สวยๆเก่าๆวัดละหันไร่จังหวัดระยองนะพี่นะ เหรียญนี้นะครับนะเอาไปแปดร้อยบาทครับสวยๆเลยครับนี่ โอ้โหคมกิ๊บเลยครับพี่สวยจัดเลยครับพี่นะเดิมๆเหรียญไม่ผ่านการใช้เลยนะเหรียญหิ่งๆผิวหิ่งๆเลยนะพี่นะ เนี่ย ผิวหิ่งๆสวยๆมาเลยครับเนี่ย นะครับแปดร้อยนะครับ ต่อมาครับพี่นี่นี่เหรียญนี้ครับเขาเรียกว่า เหรียญปกแปดรอบครับพี่นี่บล็อกวงเดือนนะพี่นะบล็อกวงเดือนนะครับพี่ นี่บล็อกวงเดือนนะครับพี่นะเหรียญที่ระลึกอายุแปดรอบนะครับพี่ นี่โอ้โหเหรียญสวยจัดเลยครับพี่ครับตรงนี้นะพี่นะ เหรียญดีเหรียญสวยเลยครับนี่หลวงปู่ทิมไตรมาสปีหนึ่งแปดนะครับพี่โอ้โห สวยมากเลยครับพี่ครับแปดร้อยบาทนะครับพี่ครับ ต่อมาครับนี่เป็นเหรียญเจริญพรบนนะพี่นะนี่บ้านเดียวกันเลยพี่ นี่ครับเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมครับพี่ สวยจัดเลยครับพี่ครับนี่เจริญพรบนครับผิวเป็นไงพี่หิ่งหิ่งบ้านๆเลยนะพี่นะ ผิวหิ่งหิ่งบ้านๆเลยครับพี่ครับ นี่ เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อทิมจังหวัดระยองนะครับพี่ครับ ปีหนึ่งแปดนะครับพี่ปีหนึ่งแปดนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับแบ่งปันให้ เอฟ ซี แปดร้อยนะครับบ้านๆเลยนะ ต่อมาเบอร์ยี่สิบเก้านะครับนี่ เป็น เหรียญที่น่าใช้น่าเก็บอีกหนึ่งเหรียญเลยครับเป็นเหรียญ พระเจ้าตากสินมหาราชครับพี่เหรียญพระเจ้าตากสินครับ นี่ครับ สวยงดงามครับพี่ครับ เหรียญพระเจ้าตากสินครับพี่นี่เหรียญพระเจ้าตากสินครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกแล้วครับพี่ นี่ โอ้โหสวยๆเลยครับ นี่ นะครับพี่สวยๆเลยนะครับพี่นะเบอร์ยี่สิบเก้านะครับต่อมาเบอร์สามสิบนะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมรุ่นแรกนะครับพี่นี่ ผิวเดิมๆหิ่งๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ครับนี่ หลวงพ่อคงวัดว่าบางกระพร้อมนะครับบางกระพร้อมนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับปีสองสี่แปดหกนะพี่นะ นี่ครับพี่สวยๆเลยครับพี่ครับนี่ครับ แปดร้อยบาทนะครับต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับพี่ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับพี่ครับดูครับ นี่ครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพี่ปีสองสี่แปดสองครับ นี่ครับหลวงพ่อเดิมครับ วัดหนองโพครับพี่ นี่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพี่สวยมากเลยครับเหรียญนี้ครับ นี่ครับแบ่งปันแปดร้อยบาทนะครับต่อมาครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับพี่ดูครับเหรียญนี้สวยมากครับพี่นี่ เหรียญนี้สวยมากเลยครับพี่ เก่าๆนะครับปีสองสี่หกห้านะครับพี่ปีสองสี่หกห้านะครับ นี่เหรียญปีสองสี่หกห้านะครับ เก่ากึกเลยครับพี่เก่ากึกเลยนี่ครับ นี่ครับพี่สวยๆเลยครับ แปดร้อยบาทรวมส่งเลยนะครับพี่นะนี่ต่อมาเป็นของดีเลยครับ อ่าเขาบอกว่าถ้าอยากดูวัดระฆังเป็นนี่ต้องให้ดูวัดพับเป็นก่อนนะพี่นะนี่ วัดพับเนื้อจัดจ้านแบบนี้ครับนี่ใครได้ไปเป็นองค์ครูไว้ต่อยอดดูพระสมเด็จวัดระฆังได้เลยนะครับพี่ เนื้อจัดจ้านมวลสารถึงยุคแบบนี้เลยครับพี่ นี่ครับพี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ นี่ วัดพับนะครับพี่พิมพ์เล็กนะครับ นี่เอาไปแปดร้อยบาทนะครับต่อมาครับนี่ เป็นของดี นะครับเป็น ตะโพนนะพี่นะตะโพนหลวงพ่อพัดวัดโบสถ์นะพี่นะนี่เขาเรียกตะโพนนะพี่นะ มีรอยจานนะครับนี่เป็นตัว รอยจานยันนี้นะครับนะ นี่เป็นตะโพนนะพี่นะสวยเก่าจัดจ้านเลยครับพี่ นี่ครับเอาไปแปดร้อยบาทครับพี่ครับ ต่อมาครับพี่องค์นี้ครับเป็นตะกรุดนะครับเขาเรียกตะกรุดมงคลโสรสครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังอ่าหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดหนังนะครับพี่วัดหนังนะพี่นะ เขาเรียกว่าตะกรุดมงคลโสรสนะพี่นะตะกรุดมงคลโสรสนะครับ นี่ โอ้โหดูครับ เนื้อรักเก่าจัดจ้านเลยครับ นี่ตะกรุดมงคลโสรสนะครับพี่ นี่นะครับเอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่ นะครับ ต่อมาองค์นี้นะพี่นะตะกรุดนี้นะครับเป็นตะกรุดหนังเสือนะครับ หลวงปู่ สุขวัด ตะโนดหลวงพ่อข้างนะพี่นะนี่ตะกรุดพ่อข้างหลวงปู่สุขวัดตะโนดหลวงนะครับดอกนี้ มีหนังเสือด้วยครับพี่มีหนังเสือด้วยนะครับมีตะกรุดด้วย พ่อข้างแบบนี้เอาไป หนึ่งพัน บาทครับพี่ นะครับช่องทางการติดต่อนะครับพี่ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ นะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ